สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้อาจารย์ก็จะพูด เรื่องของดวงดาว สักนิดหน่อยนะ ชาวราศีมีนนะคะอาจารย์มองว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดาวตนุลักษ์ท่านเนี่ยไปอยู่บ้านของพระศุกร์ ซึ่งพระศุกร์เนี่ยจะย้ายมาที่ ราศีธนูในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนี่ยส่งผลดีกับท่านมากๆนะเพราะว่าแลกบ้านกัน ดาวแลกบ้านแลกเรือนกันเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เป็นเกษตรที่ใหญ่นะเพราะเป็นคำว่ามหาจักรเพราะนั้นมันคืออะไรนะคะพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนสหชากรรมะก็จะหมายถึงการได้รับความร่วมมือ การได้รับการ อุปถัมภ์ความช่วยเหลือ เป็นอย่างดีนะคะให้การงานเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ เรื่องแรกนะคะอาจารย์มองว่าที่มองเห็นชัดเจนนะอย่างใครก็ตามนะที่ เคยเฉยเมยไม่ใส่ใจท่านอ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายอะไรก็ตามที่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยได้ มองเห็นความสำคัญหรือไม่อยาก support ไม่อยากสนับสนุนแต่เดือนนี้เขาจะเปลี่ยนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนในสังคมนะหรือระดับหัวหน้าเจ้านายเขาจะหันกลับมาใส่ใจ ชาวราศีมีนให้การสนับสนุน support ให้ท่าน ได้ก้าวหน้าเติบโตในสายงานเกิดขึ้นแบบนั้นเลยนะคะ อืมเพื่อนเก่าอ่ารักเก่าอย่างเงี้ยที่ไม่ ที่ไม่เข้าใจกันในช่วงผ่านมาก็กลับมาง้อขอคืนดีขอปรับความเข้าใจบางท่านนะในสังคมไม่ว่าโดยเฉพาะน้องๆในวัยเรียนอ่าในวัยทำงานเนี่ย ก็จะค่อนข้างแคร์เพื่อนมากๆนะบางคนนะ นี่แหละค่ะอืมอาจจะเป็นช่วงหนึ่งไม่เข้าใจกันไม่คุยกันเลยเออเราก็อยากให้เขามาดีกับเราเมื่อไหร่เขาจะกลับมาดีเมื่อไหร่เขาจะหายโกรธ อะไรก็ตามที่ไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือเป็นการทำผิดต่อกันก็ตามมันถึงเวลาที่จะให้อภัยกันนั่นเองนะคะอ่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมิตรภาพ นะคะจะกลับมาเหมือนเดิมเลย นะคะนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนเกิดขึ้นแบบที่ท่านไม่ต้องร้องขออ่ะเพราะอยู่ๆมันเหมือนดวงดาวอ่ะไปกระตุ้นในการเปลี่ยนความคิดความรู้สึก ที่มีต่อชาวราศีมีนไปในทางที่ดีนะคะ คือเหมือนจะบอกว่าอยู่ๆเขาก็มาสนับสนุนเรา หรือคนรักของเราก็รู้สึกจะเหมือนเอ็นดู หรือรักเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะดาวพระศุกร์เราพูดได้ทั้งเรื่องของการเงินการงานความสำเร็จนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวที่ ค่อนข้างบอกว่าให้ความสุขเหมือนชื่อของเขานั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนท่านจึงจะได้รับความสุขความสมหวังเมื่อพระศุกร์ มาอยู่บ้านของพระฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของ ชาวราศีมีนนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเพราะดาวพระศุกร์ย้ายเป็นมหาจักรมาอยู่บ้านของ พระฤหัสซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์นะคะที่อาจารย์เห็นก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่กันนะคะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างจากพลังงานของ ไพ่ทาโร่นะคะ อ่าพลังงานไพ่สี่ดาบนะคะอะไรก็ตามที่ เอ่อ นิ่งๆเฉยๆคือจริงๆแล้วสี่ดาบชุดนี้ไม่ได้เสียหายเลยนะเป็นการนอนแบบมีความสุขอาจจะมองว่า ชาวราศีมีนช่วงที่ผ่านมาอาจจะอืดๆเอื่อยๆอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยกระตือรือร้น เอ่อแต่พอมี เอ่อราชาถ้วยเข้ามาเนี่ยนะเป็นพลังงานแห่งความสุขความที่อยากที่จะเคลื่อนไหวละ นะคะท่านอยากที่จะทำอะไรที่มันทำให้ตัวตนสตาร์เป็นที่ เป็นที่ต้องการหรือ เอ่อเป็นดาวอ่ะ เป็นดาวเด่นก็ได้นะคะท่านจะรู้สึกสร้างตัวเองให้เป็นที่สนใจมากขึ้นนะคะอาจารย์มองงั้นเลยนะคะแล้วสี่เหรียญเนี่ยความมั่นคงเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์ มีมากๆเลยนะคะเหมือนกับคนเราไป ชาร์จแบตเตอรี่ไปทำให้ตัวเองแบบ เออเขาเรียกว่ามี มีสถานะ ทางความคิดความรู้สึกที่มันมั่นคงอ่ะหมายเลขสี่เบิ้ลเนี่ย เออมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมีความคิดที่จะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมากขึ้นจริงๆนะคะ พลังงานใบถัดไปนี่โอ้โหเอ็มเพสก็มาเลยจักรพรรดินีอยู่ไพ่พื้นฐาน อ่าดวงชะตาดูสิไพ่แถวนี้สวยมากนะคะ อ่าท่านจะโดดเด่นจริงๆค่ะความร่ำรวยความมีอยู่มีกินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักการถูกเปิดตัวจะไม่นิ่งๆแล้วนะคะเนี่ยเขาจะยื่นความรักขอความรักจากท่านเนี่ยการที่คนกล้าที่จะเปิดเผยความในใจนะใครที่แอบรักกันมานานเนี่ยก็จะบอกรักเขาจะบอกรักท่านนั่นแหละนะคะท่านจะได้หัวใจเขามาครองเลยอ่ะไพ่สเตรงอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆใครที่แอบรักกันอยู่นะคะจะถูกเปิดตัวแล้วนะคะสามไม้จะต้องคุยกันละว่าจะต้องเอ่อ เขาเรียกว่าทำความรู้จักกันวางแผนอนาคตร่วมกันได้นะคะถ้าเป็นความรักนะก็จะแปลไปในทางที่ดีนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องงานก็เหมือนกันค่ะ ไพ่เจ็ดดาบคือไหวพริบปฏิภาณนะกลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยมแต่ไม่ได้แปลว่าทุจริตคดโกงใครนะคือการทำอะไรก็ตามเราต้องมีชั้นเชิงมีไหวพริบนะเพราะฉะนั้น ชาวราศีมีนจะรู้จักที่จะใช้กลยุทธ์ใช้เล่ห์เหลี่ยมของตัวเองนี่แหละในการที่จะเอาชนะใจลูกค้า ในการ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย Chariot Strength ชนะคู่แข่งได้ในทางการค้าการธุรกิจการทำงานอืมจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เพราะเรามีความสามารถนั่นเองนะคะ เกิด การสนับสนุนแบบยืนยาวนะคะแล้วก็ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะนี่ก็คือเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าท่านได้ทำมันเต็มที่ไงลุยเต็มที่อะ Chariot นะคะท่านจึงโดดเด่นขึ้นมานะในเรื่องงาน เรื่องเงินก็มีความมั่นคงละนะเงินจากที่แต่ก่อนเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาแต่ เดือนนี้อาจจะมีแผนอยากซื้อทรัพย์สินบ้านที่ดินเกิดขึ้นได้นะคะความรักอืมก็จะเปิดตัวเกิดความที่ เขาคนนั้นเกิดแบบอยากครอบครองอยากมั่นคงกับท่านอยากมีเป้าหมายชีวิตที่จะได้อยู่ร่วม ชายคาเรือนเดียวกันอย่างเงี้ยจากที่แต่ก่อนอาจจะนานๆทีเจอกันไปไปมามายังไม่กล้าเปิดตัวแต่เดือนนี้เขาจะกล้าเปิดอืมกล้าเปิดท่านแล้วไม่เก็บท่านเป็น คนลับๆอีกต่อไปนะความรักอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวมีนก็ถือว่าดีมากๆนะคะในเดือนพฤศจิกายนเนาะโอเคก็ขอให้ชาวมีนและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ